สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมพามานำเสนอตัวนี้เลยนะครับ isuzu mux ปี 2020 นะ โอ้โห หล่อๆสวยๆนะครับ เป็นเครื่อง 3.0 นะครับ ปี 2020 หล่อๆนะครับ เป็นไงกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวรถนะครับ เป็นกระจังหน้าแบบว่า โครเมียมรมดำนะครับ เป็นกระจังหน้าโครเมียมรมดำสวยๆนะ ตัวนี้เห็นไหม นะครับโครเมียมรมดำ นะครับผมโลโก้ isuzu สีโครเมียมนะครับผมส่วนไฟเนี่ยนะครับไฟโปรเจคเตอร์นะครับมี LED Daytime Running Light นะครับผมไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยพร้อมไฟตัดหมอกนะครับ กระจังหน้าตัวนี้ก็เป็นโฉมของปี 2020 นะครับ คนที่กำลังมองหา MU-X ใช้งานนะครับแต่ว่า ถ้าเกิดเป็นโฉมใหม่นะราคามันจะสูงเกือบเกือบล้านนะครับผมถ้าเกิดจะหาแบบว่าราคาเบาๆก็น่าจะโฉมนี้นะครับน่าจะตอบโจทย์นะครับผมโฉมนี้น่าจะตอบโจทย์แล้วก็ ยังดูหรูดูทันสมัยอยู่นะครับผมร่วมสมัยเนาะตัวรถมากับสีเทาเงินนะครับบอลเงินเหลี่ยมสันตัวรถนี่เงา คมกริบเลยนะครับผมให้ดูนะครับเหลี่ยมสัน ตัวรถนะครับสวยมากนะครับผมนี่ นะครับผมถือว่า สวยนะครับเพราะไปตามหลักพลศาสตร์นะครับผม นะครับรถ7ที่นั่งเนาะนะครับผมมาดูล้อกันหน่อยนะครับล้อเป็นล้อเขากวางนะครับเป็นล้อแม็กอลลอยตัดเงา two-tone เดิมโรงงานของทางอีซูซุเขาเลยนะครับ ขอบเนี่ยน่าจะขอบ เดี๋ยวแบบดูแป๊บนึงนะครับขอบเท่าไหร่กันนะ ขอบ18นะ ล้อแม็กอลลอยขอบ18นะครับผมรถเข้าใหม่นะขออภัยนะครับยางปี24นะยางใหม่นะ ได้ยางปี24เลยนะครับ รถปีใหม่ยางใหม่ๆแบบนี้นะครับผม กระจกนะครับกระจกมองข้างนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับ มีไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับผมตัวรถเนี่ยดู สวยๆนะเนื่องจากรถเข้าใหม่นะครับอาจจะความสะอาดอาจจะยังไม่ค่อยสะอาดสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็นี่ได้เห็นเลยว่าตอนเข้ามาใหม่ในรถเป็นยังไงเนาะรถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับกอไม้หรือไฟไหม้แน่นอนนะครับรถเดิมๆเลยนะครับรับประกันได้นะครับผมตรงนี้ นะครับ นะครับเราเน้นเรื่องโครงสร้างอยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผม มาดู ผู้โดยสารตอนหลังกันนะครับที่จะเปิดประตูเนี่ยได้เป็นสีโครเมียมนะครับ นี่ ในตัวรถนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเป็นโทนสีดำนะครับเบาะหนังโทนสีดำนะครับ นี่สองที่นั่งด้านหลังนะนั่งสบายแน่นอนนะครับส่วน นะครับแถวที่2เนี่ยนะครับก็นั่งได้3คนแถวนี้นะครับผมเป็นเบาะหนังนะลายมัดกล้ามแบบนี้โอ้โหเป็นไงเหมือนกล้ามหน้าท้องลายซิกแพคนะครับผม <laughs> นะครับผมแล้วก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นรถอเนกประสงค์ก็จะมีไฟ นะครับแบบนี้ให้นะครับที่เสียบปลั๊กนะครับ150 โวลต์นะครับ222 วัตต์นะครับให้ไปแบบนี้นะครับเสียบพัดลมได้เลยอย่างเงี้ยนะครับผม นะนี่แล้วก็มี USB-A ให้2จุด นะครับนี่เป็นไงนะครับรถอเนกประสงค์เนาะนะครับในตัวรถก็ยังสะอาดสะอ้านนะครับนี่ยังไม่ได้เก็บงานนะเผื่อใครชอบนะเผื่อใครสนใจนะ ผมพาเข้ามาดู นะครับนี่ มาดูกันนี่ นะครับหน้าจอนี่ต่อกับโทรศัพท์ได้นะครับเป็นหน้าจอ Entertainment ให้ สำหรับคนผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยตอนแถว2แถว3ได้ชมกันเนาะนะครับแถวหน้าก็ไม่ต้องมีนะครับไม่ต้องมีดูไม่ได้นะครับ นี่นะหน้าจอขนาดใหญ่นะนี่สำหรับรถ segment เนี่ยก็จะมีกันทุกรุ่นนะครับผม ไฟในตัวรถติดอยู่ไหมดูก่อนนะครับผมติดดีอยู่นะครับใช้ได้นะครับนี่ก็แอร์นะครับปรับแอร์ได้ตอนหลังได้กันเองเลยนะครับผม นะครับตรงนี้นะครับแอร์ต่างๆระบบ เครื่องทรงเครื่องเสียงครบนะครับนี่แอร์แบ็กนะครับ หลายจุดมากๆนะครับผม มีแอร์แบ็กทุกจุดนะครับ ป้องกันได้ดีมากนะครับประตูอย่างที่เห็นเนาะเป็นสีดำนะครับแล้วก็เป็นบุนุ่ม soft touch ด้วยนะครับไม่ใช่พลาสติกขึ้นรูปตรงนี้เป็นดำ piano black นะครับผม ที่จับเปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับสวยนะครับ ภายในนี่ถือว่าผ่านเลยนะครับภายในผ่านเลยนะสำหรับผู้เบาะผู้โดยสารตอน2แถว2แถว3นะเดี๋ยวแถวหน้าเราเข้าไปดูนะครับผม มาดูที่หัวน็อตต่างๆนะครับนี่ นะหัวน็อตต่างๆนะครับยังไม่เคยถอดนะครับผม เดิมๆเลยนะครับนี่ เดิมๆนะครับไม่เคยถอดประตูนะครับไม่มีชนหนักมาแน่นอนนี่นะครับเม็ดอาร์ครอยปั๊มจากโรงงานอยู่ครบหมดนะครับ นะ เดี๋ยวผมพาดูเม็ดอาร์คหน่อย นี่นะครับผมไล่ดูได้เลย นะครับ เม็ดอาร์ครอยปั๊มจากโรงงานนะครับรอยหุ่นยนต์จากโรงงานนะครับอยู่ นะครับนี่ นะครับ ไม่เคยชนหนักไม่เคยซ่อมแซมนะครับ มาจากโรงงานยังไงมาจากอย่างนั้นเลยนะครับแบบนี้นะครับเดิมๆใครชอบรถที่แบบเดิมๆนะครับ ต้องรีบมาจับมาจองนะ นะครับเดี๋ยวดูเตรียมสันตัวรถผมติดเลยนะบอกไว้เลย นี่ นะครับผมนี่มุมอีกมุมหนึ่งนะ สวยมากๆสำหรับMU-X แบบนี้รถ SUV 7 ที่นั่งเนาะก็จะได้เป็นดิสเบรก4ล้อนะครับผม ไม่ได้หมดรถกระบะนะที่จะเป็น ดัมเบรกด้านหลังเนาะนะครับทาง SUV ก็จะเป็น ดิสเบรกทั้ง4ล้อเลยนะครับฟิล์มติดให้เรียบร้อยแล้วนะอันนี้แต่ถ้าลูกค้าไม่พอใจนะครับเลือกขนาดฟิล์มได้นะครับจะเป็น60 70อะไร80เท่าไหร่ก็บอกก็ว่ากันมานะครับผมด้านหลังก็สวยๆแบบนี้เนาะดูเท่มากนะครับผม นะครับเท่มากๆเลยนะครับไฟเบรกนะครับอยู่ด้านบนนะครับเสาอากาศคีบฉลามนะครับมีให้นะครับผม นะ ไฟปัดน้ำฝนมีให้หมดนะ เดี๋ยวผมเปิดไอ้นี้ให้ดู นี่ เบาะแถวที่3เนี่ยนะครับพับได้นะ เบาะแถวที่3พับได้นะ พับตรงไหนเอ่ย ดึงอย่างนี้พับนะ นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปทำตรงนู้นนะครับแต่แถวที่3เนี่ยพับได้พับได้นะครับพับได้ที่เก็บของด้านหลังมีให้นะครับนี่เอาโอ้แรงไปหน่อยนะครับผมรุนแรงไปหน่อย นะครับผมที่เก็บของด้านหลัง นะครับ อุปกรณ์การซ่อมต่างๆเนาะนี่นะครับเครื่องมืออยู่ตรงนี้นะแม่แรงนะครับเครื่องมือต่างๆจะเก็บอยู่ตรงนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับผมบอกพับได้นะครับพับในแบบพับไปนี่สามารถนี่ได้เลยนะ เป็นแนวราบนะพับได้เป็นแนวราบนะครับผมนี่แบบนี้อ่ะพับได้ละนี่ นะครับผมแนวราบเลยนะ ราบไปกับพื้นเนาะ นี่แบบนี้นะ เก็บของได้นะครับผมแบบนี้ อเนกประสงค์ถ้าเกิดลูกค้านั่งแค่5ที่นั่งอ่ะแถวหลังก็พับได้แบบนี้เนาะได้เก็บของได้นะครับส่วนโช้คหลังเนี่ยโช้คข้ามฝาประตูหลังเนาะอยู่ในสภาพเดิมๆเลยนะครับผม พาดูนะเม็ดอาร์คจากโรงงานนะครับ นะครับเนี่ยเดิมๆนะครับฝาน็อตไม่เคยถอดนะครับ ไล่ดูทุกจุดให้อย่างละเอียดเลยนะ ครับเดิมๆนะครับ ไม่เคยชนหนักไม่เคยชนตูดมานะท้ายไม่เคยโดนชนมานะครับผม มีกล้องมองหลังนะครับมีให้มานะครับแสดงผลที่หน้าจอนะครับด้านกลางเราเลยนะครับผม isuzu MU-X คันนี้เป็นเครื่อง 3,000 นะ ดูเสียงสารตัวรถนะ นะครับอีกมุมหนึ่งเนาะ นะครับเดี๋ยวพาดูรอบคันเลยนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับได้รู้ว่าจุดเป็นยังไง นะครับเนี่ย ถือว่าสวยมากๆนะ ตัวรถเดิมๆนะครับแม็กเขากวางโอ้นะครับผม ที่จับเปิดประตูเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะ ที่ประตูเนาะ กระจกไฟฟ้าทั้ง4บานนะครับออโต้ได้คนขับนะระบบเซ็นทรัลล็อกมีให้ นะครับผมพับกระจกไฟฟ้านะครับกระจกมองข้ามปรับไฟฟ้านะครับ มี auto start stop ด้วย นะครับเบาะคู่หน้าเป็นเบาะหนังลายมัดก้าเหมือนเดิมนะครับลายซิกแพคเนาะ แบบนี้นะ ลายแบบซิกแพคเลยนะครับ สวยมากๆนะครับเบาะยังไม่ได้ล้มนะตรงนี้เดี๋ยวจัดการให้นะครับมีตำหนิตรงนี้นิดหน่อยที่เบาะเดี๋ยวผมถอดไปแก้ให้นะครับหุ้มหนังใหม่นะครับเปลี่ยนหนังเลย นะครับแล้วก็ นะครับก็เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะเบาะไฟฟ้าเป็นคู่หน้าเลยนะครับคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะครับผม โอเคเดี๋ยวขึ้นไปขึ้นเครื่องสตาร์ทให้ดูนะครับผม อ่ะ พวงมาลัยนะครับ3ก้านทรงสปอร์ตนะครับเป็น multifunction ซ้ายขวาเลย นะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction ซ้ายขวาเลย ปุ่มสตาร์ทก็เป็น Engine Start หรือว่า Push Start นี่เองนะครับผมเดี๋ยวผมสตาร์ทดูกุญแจอยู่ในตัวรถอยู่แล้วนะให้ดูกุญแจก่อนนี่ กุญแจเป็นกุญแจ Smart Keyless แบบนี้นะครับผมกุญแจรีโมทเนาะมีให้2ดอกนะครับสตาร์ทก็เหยียบเบรกนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มนะ นี่นะ เห็นไหม นะครับผมเลขไมล์เดิมๆนะครับเลขไมล์แท้นะครับผม 180,000 โลนะครับเลขไมล์อาจจะดูเยอะ นะครับแต่สำหรับแบรนด์หลักนะครับวิ่งได้เป็นล้านโลอยู่แล้วนะอันนี้ 180,000 ก็ถือว่าเริ่มต้นนะครับผม ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะเครื่องยนต์ทนทานอยู่แล้วนะเครื่อง 3.0 ของทาง Isuzu D-Max เนาะ นะครับแล้วก็มีหน้าจอวัดมัด เรือนไมล์นะครับผมแล้วก็วัดรอบนะครับผมตรงนี้ นะครับส่วนหน้าจอกลางนะครับก็จะหน้าจอเดิมโรงงานของทาง Isuzu อยู่แล้วเนาะ นะครับหน้าจอสัมผัสเนาะ นี่เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ Apple CarPlay กับ Android Auto อาจจะต้องเสียบสายอยู่นะต้องเสียบสายก่อนนะครับมีสายมีจ้ำให้เสียบตรงนี้ นะครับมีจ้ำให้เสียบตรงนี้นะครับผมก็สามารถเชื่อมต่อได้เหมือนกัน นะครับนะ แอร์นะครับเป็นแอร์ออโต้นะมาส่วนของแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับคันนี้ลืมไปนะครับมีเครื่องเล่น DVD ด้วยนะครับสามารถใส่ DVD หรือ VCD ได้เลยนะครับ ยังใช้แผ่นได้อยู่นะครับนี่แอร์ออโต้นะครับผมแล้วก็มี หน้าจอแบบนี้ให้ นะครับ ดูอุณหภูมิแอร์แบบนี้ได้นะครับผม เกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ CVT นะครับสามารถปรับ change เกียร์ได้นะ ตบเข้าหาตัวแบบนี้นะ นี่สามารถ change เกียร์ได้เลยนะ change เกียร์เองได้เลยนะครับ1 2 3ก็ดันขึ้นไปบวกบวกเข้าไปนะ ส่วนกล้องถอยหลังนะครับมีให้แบบนี้นะครับชัดไม่ชัดดูเอาเองนะครับผมนี่เข้าเกียร์ R มันจะขึ้นกล้องถอยหลังนะ แบบนี้ นะครับ เบรกมือเป็นเบรกมือ แบบสายนะเบรกมือแบบสายนะครับผมตรงนี้นะครับ สวยๆที่วางแก้วมีให้แบบนี้นะที่เก็บของต่างๆมีให้นะ อีซูเนี่ยเขาจะมีที่เก็บให้เยอะอยู่นะนี่ ด้านหน้านี่ก็มีที่เก็บให้อีกนะครับสำหรับเก็บเหรียญเนาะลูกอมนะครับวางได้นะ แต่ผมแนะนำให้เก็บพวกเหรียญดีกว่าเนาะอันนี้เก็บเหรียญได้นะครับ เก๊ะใส่เอกสารนะครับอยู่ครบหมดนะครับแล้วก็มี นี่มีเก๊ะใส่ของตรงนี้อีกอันหนึ่งนะครับผม นะครับทีนี้ว่ามีที่เก็บของเยอะเลยนะครับที่วางแก้วนะครับมีให้อีกฝั่งโน้นเนาะแล้วก็ฝั่งคนขับก็มีให้ นะครับก็มีที่วางแก้วหลักๆเนี่ยข้างประตูที่ข้างประตูด้วยเนี่ยก็ 5-6 จุดเลยนะถือว่าให้ที่วางแก้วมา เยอะมากๆนะครับ เยอะมากๆนะครับผม กระจกนะครับเป็นแบบตัดแสงออโต้นะครับกระจกไฟฟ้านะเปิดปิดได้นะครับตัดแสงออโต้เลยนะครับแล้วก็ นี่นะครับแว่นตานะครับ ที่แกะแว่นตานะครับไฟในตัวรถติดอยู่นะ ครับผมม่านบังแดดนะครับถุงจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับถุงจากโรงงานยังอยู่เลยตัวนี้นะครับ ฝั่งซ้ายทางขวานะ นี่ด้านคน ผู้โดยสารด้านข้างคนขับนี่ก็จะมีกระจกมาให้ด้วยนะ กระจกมาให้ด้วยแบบนี้นะครับสำหรับม่านบังแดดเนาะนะครับ interior ถือว่าสวยงามมากๆนะครับโอเคเดี๋ยวถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องมันดีกว่าว่าห้องเครื่องยังสวยงามแค่ไหนนะแต่บอกไว้ก่อนนะว่า เนื่องจากเป็นรถเข้าใหม่เนาะเนื่องจากเป็นรถเข้าใหม่ก็อาจจะยังไม่สะอาดมากเพราะว่ายังคงจะต้องห้องเครื่องอาจจะมีฝุ่นอะไรบ้างนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับเรามาต่อที่ห้องเครื่องนะครับผมนี่ห้องเครื่องนะครับสำหรับตัว MU-X นะครับ นี่ห้องเครื่องเป็นเครื่องยนต์ 3.0 นะ 3.0 เป็นเครื่องยนต์ 3.0 เทอร์โบดีเซลนะครับผมเทอร์โบอยู่ตรงนี้นะครับห้องเครื่องถือว่าแห้งนะครับไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะครับแค่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับอาจจะยังมีฝุ่นนะครับเกาะอยู่นะครับเครื่องยนต์ถือว่าเดิมๆนะครับผมตัว 3.0 บ้าพลังอยู่แล้วช่วงนี้นะครับผม นี่นะครับห้องเครื่องสะอาดสะอ้านสวยๆนะครับ มาดูที่น็อตฝากระโปรงนะครับเดิมๆนะครับน็อตยังไม่มีรอยถลอกจากการไขออกมานะยังไม่มีการซ่อมแซมนะครับเดิมๆจากโรงงานคานเดิมๆนะคานเดิมๆเลยนะครับดูไล่มาจากด้านล่างนะครับผม นะครับคานเดิมๆนะครับด้านข้างด้านหน้านะครับเดิมๆลื่นๆนะครับลื่นๆนะครับจากโรงงานหมดนะครับหัวน็อตจุดแต้มเดิมโรงงานทั้งนั้นนะครับมาจากโรงงานไม่ได้มี การชนหรือต้องเปลี่ยนซ่อมอะไรนะครับนี่แผ่นเพจเดิมโรงงานนะครับผม นะครับเดิมๆหมดเลยนะครับฝาน็อตอีกฝั่งหนึ่ง นะครับห้องเครื่องถือว่าสวยๆเลยนะครับสีฝากระโปรงก็ถือเดิมๆนะครับมี สติ๊กเกอร์จากโรงงานนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับอาจจะมี ยังไม่สะอาดนะครับยังไม่สะอาดมากพอนะครับเดี๋ยวทำความสะอาดล้างชงแล้วเดี๋ยวจะได้เห็นกันนะครับว่าสวยแค่ไหนเนาะ นะครับโดยรวมแล้วห้องเครื่องถือว่า ใช้ได้นะครับใช้ได้นะครับยังอยู่ในสภาพที่สวยมากๆเลยนะครับผมตรงนี้นะครับ ABS นะครับอยู่ครบหมดนะครับ นะ เครื่องยนต์ 3.0 นะครับหรือว่า 3,000 cc นะครับผมเครื่อง Isuzu ตัวใหญ่สุดนะครับผมตัวนี้ไป อ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูราคากันดีกว่านะครับ หลังจากดูรีวิวไปนะถ้าใครสนใจตัวนี้นะ Isuzu Mu X 3.0 ปี 2020 นะ มาในราคาเพียง 769,000 บาทเท่านั้นนะ 769,000 บาทนะครับผมใครสนใจใครไม่ไหวกับโฉมใหม่ราคาสูงนะครับเกือบล้านก็มาจับตัวนี้ก็ได้นะครับราคาเพียง 769,000 บาทนะฟรีดาวได้นะฟรีดาวได้ถ้าเครดิตดีนะครับใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะครับไม่ต้องยื่นเอกสารอะไรยุ่งยากมากความนะครับบัตรประชาชนใบเดียวมารับรถไปได้เลยนะครับผมนะถ้าใครสนใจสามารถโทรหาเซลล์นัดได้เลยที่เบอร์ 065-596-2297 นะครับ 96 2297 นะครับผมเซลนัทยินดีให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ วันนี้ขออภัยนะที่โหยอากาศรุนแรงมากๆนะครับผมอาจจะมี สะดุดสกุตะกักกันบ้างนะครับผมอ่ะไม่เป็นไรนะครับผมวันนี้นะครับฝากกดไลค์กด แชร์นะครับแล้วก็คอมเมนต์ให้ผมหน่อยนะครับผมติชมกันมาได้หรือว่าอยากดู จุดไหนเพิ่มเติมที่ผมอาจจะขาดตกบกพร่องไปไม่ได้ถ่ายนะครับก็สามารถให้ผมมาถ่ายวิดีโอให้ส่วนตัวได้นะครับผมแค่เพียงโทรเข้ามาหาผมเท่านั้นนะครับโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ